คุณผู้ชมคะทางด้านของรองโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็เปิดปฏิบัติการสั่งรวบหัวหน้าแก๊ง Outlaws นะคะที่พัทยาแล้วก็มีการดำเนินการทางกฎหมายกับสมาชิกที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะที่มีการจับกลุ่มนะคะผู้ต้องหาฆ่านายฮันส์ปีเตอร์มาร์กอายุ หกสิบสอง ปี ซึ่งเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวเยอรมันค่ะโดยจับกลุ่มนายโอลาฟชาวเยอรมันนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาและนายโอลาฟนั้นเป็นสมาชิกของกลุ่ม Outlaws พัทยาอีกด้วยจากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มแก๊งดังกล่าวเนี่ยเป็นกลุ่มที่ชื่นชอบการขับรถจักรยานยนต์คันใหญ่แล้วก็รวมตัวกันกับบุคคลหลายสัญชาติเลยจะมีการเช่าสถานที่เพื่อใช้นัดรวมตัวกันทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็มีหลายจุดในพื้นที่พัทยาด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยร่วมกันบูรณาการปิดล้อมจุดต่างๆค่ะทั้งหมด แปด จุดแล้วก็มีเป้าหมายสำคัญคือนายโทมัสเป็นสัญชาติออสเตรียซึ่งพบว่าบุคคลดังกล่าวนะคะมีการแสดงตนเป็นหัวหน้ากลุ่ม Outlaws เนี่ยแหละค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นยึดสิ่งของภายในบ้านหลังดังกล่าวเชื่อมโยงกับขบวนการ Outlaw เนี่ยนะคะแล้วก็ตรวจสอบพบนายโทมัสนะคะก็ยอมรับว่าเป็นหัวหน้าแก๊งจริงๆแล้วก็ได้ถอนตัวแล้วนะคะนับตั้งแต่เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นในบ้านพบว่านายโทมัสเตรียมเก็บของกำลังจะทำการย้ายหนีพอดีค่ะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยได้ตรวจสอบข้อมูลของนายโทมัสพบว่ามีหมายจับคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จด้วยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายโทมัสส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
กับเรียนสื่อมวลชนนะครับนะ วันนี้ก็เป็นผลการดำเนินการของตำรวจภูธรภาคสองนะครับนะ โดยการบูรณาการร่วมโดยการกำกับดูแลของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับนะซึ่งท่านผบตรได้สั่งการและมอบหมายทั้งผมทั้งท่านผู้บัญชาการนะครับแล้วก็รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีรวมถึงท่านผู้ว่าการศูนย์สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองนะครับนะผู้กับหัวหน้าสถานีพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะ ก็จากการ เสียชีวิตนะครับกรณีมีการ เก็บค่าคุ้มครองนะการฆ่าหันศพต่างๆนะครับนะซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือพัทยานะครับนะก็มีแก๊งก็คือแก๊ง Outlaws นะแก๊งไบโดสเฮลแองเจิลต่างๆนะครับนะวันนี้ก็ได้ประชุมร่วมกันนะครับแล้วท่านผบตรก็ได้สั่งการกำชับว่าต้องเอาเสียทีนะครับนะวันนี้จากการขอมัดหมายค้นทำการปิดล้อมตรวจค้นนะ บ้านพักนะครับนะเราก็ทำการปิดล้อมตรวจค้นโดยการขอมัดหมายค้นจากศาลอาญานะครับทั้งหมดสามเป้าหมายนะครับก็คือเป็นที่พักของหัวหน้าแก๊ง Outlaws นะครับซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพก็คือนายโทมัสนะครับนะจากการตรวจค้นนะครับนะทั้งสามจุดนะครับเราพบนะครับหนึ่งนายโทมัสนะครับซึ่งยอมรับกับ เจ้าที่ว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง Outlaws นะครับนะจากการตรวจค้นในบ้านเนี่ยไม่พบการกระทำความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เมื่อ เอามาตรวจสอบ ย้อนกลับคดีต่างๆก็พบว่ามีหมายจับนะครับมีหมายจับของสถานีตำรวจภูธรพัทยานะครับในเรื่องของ ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็นำเข้า นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ นะซึ่งวันนี้ได้จับกุมตัวนายโทมัสแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เราก็จับกุมหัวหน้าแก๊ง Outlaws นะครับนะโดยชัดเจนนะครับพร้อมทั้งจากการตรวจค้นในบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ของสภ.หนองปลือนะครับนะก็พบตัวนายแดนนี่นะครับแดนนี่โรสนะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกแก๊ง Outlaws เจ้าตัวก็ยอมรับนะครับนะก็พบสารเสพติดนะครับในปัสสาวะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดในเรื่องของยาเสพติดคือแก๊งเหล่านี้ก็จะเป็นแก๊งที่ใช้ยาเสพติดเป็นหลักนะครับนะซึ่งที่ผ่านมาเราก็ประสานข้อมูลกับทางสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทยนะแล้วเมื่อวานท่านผู้ช่วยผบตรออสเตรเลียนะครับก็เข้าพบผมเดินทางมาจากออสเตรเลียเองเลยนะครับนะผู้ช่วยผบตร เอ เอฟ พี นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ข้อมูลเรายังมีอีกอีกมากนะครับนะในส่วนของแก๊งนี้แต่ไม่ใช่ในพื้นที่ของพัทยานะเป็นพื้นที่ของเกาะสมุยและภูเก็ตนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของแดนนี่ในเรื่องของโทมัสนะเราจับกุมตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็วันนี้ท่านผู้กำกับ ตม.จังหวัดชลบุรีนะครับนะผู้กำกับปริญญากิ่งเกษรก็ยังได้ทำการเพิกถอนสมาชิกแก๊ง Outlaws ไปหนึ่งคนแล้วก็สมาชิกของแก๊งไบโรสไปอีกหนึ่งคนนะครับในการเพิกถอนนะครับนะเราเพิกถอนเนื่องจากไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของการขอวีซ่าในการอยู่ต่อคือ retirement นะครับนะเพราะฉะนั้นในการเพิกถอนครั้งนี้นะครับนะเราจะขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์ถาวรแล้วห้ามเข้าประเทศไทยอีกโดยถาวรนะครับนะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับในส่วนผู้ต้องหาสองรายนะแดนนี่และโทมัสที่จับกุมแล้วนะครับส่วนนี้เมื่อพ้นโทษ ในเมืองไทยแล้วเราจะผลักดันในประเทศออกนอกประเทศนะแล้วก็ขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์ถาวรห้ามเข้าประเทศไทยอีกโดยเด็ดขาดนะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้นะครับที่เป็นแก๊งอาชญากรรมนะครับข้ามชาติวันนี้ทั้งผมท่านผบตรนะครับทั้งท่านผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการก็ประสานโดยใกล้ชิดกับสถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยหรือ เอ เอฟ พี นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้การทำงานเราทำงานโดยการบริการใกล้ชิดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากประชาชนนะครับว่า ในส่วนของข้อมูลนะครับนะถ้าท่านพบเห็นแก๊งแบบนี้นะครับวันนี้แก๊งแบบนี้จะมีลักษณะคือใช้ฮาร์เลย์ แต่ฮาร์เลย์เป็นของใครก็ไม่รู้นะครับนะวันนี้วันนี้เราไล่ตรวจสอบหมดว่าฮาร์เลย์เป็นชื่อของใครนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงประชาชนในพื้นที่นะครับนะว่าถ้ามีข้อมูลก็ส่งข้อมูลให้ผมเลยที่หมายเลขมือถือผมเลยศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง เก้า นะครับวันนี้เราทำงานได้รวดเร็วก็จากหนึ่ง ลูกน้องเราสองข้อมูลของประชาชนที่แจ้งมานะครับนะเพราะฉะนั้นถ้ามีนะก็ให้โทรตรงมาที่ผมเลยนะจะได้เอาออกไปให้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องฝากคนทำมาหากินแต่ต้องโดยสุจริตนะครับนะในพื้นที่ของพัทยานะในพื้นที่ของหนองปลือในพื้นที่ของชลบุรีศรีราชานะนาจอมเทียนนะครับทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ต้องฝากว่าให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขไม่มีการเก็บค่าคุ้มครองใดๆทั้งสิ้นถ้ามีการเก็บค่าคุ้มครองเมื่อไหร่ให้โทรตรงมาที่ผมนะครับศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง เก้า